สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนพบกับคุณครูกิฟต์วัชยาบุรานนท์นะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆเราก็ยังเรียนในหน่วยบ้านแสนสุขค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็จะเรียนเกี่ยวกับการทำความสะอาดบ้านค่ะ เด็กๆค่ะเด็กๆเคยช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดบ้านบ้างไหมคะ ไหนใครเคยช่วยยกมือให้คุณครูดูหน่อยค่ะ ใครช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดบ้านคุณครูกิฟต์ปรบมือให้เลยค่ะ เยี่ยมเยี่ยมมากๆเลย ทีนี้เดี๋ยวมาดูซิว่าการทำความสะอาดบ้านของเด็กๆเนี่ยเป็นอย่างไรเหมือนกับที่คุณครูกิฟต์กำลังจะสอนหรือเปล่านะคะอ่ะสิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องกวาดบ้านก่อนนะคะ ถูบ้านก่อนได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเศษผงมันยังมีอยู่เลย เราต้องกวาดบ้านก่อนนะคะ เอาเศษผงออกไปก่อน ในการกวาดบ้านนะคะ ก็คือใช้อะไรคะ ใช้ไม้กวาด แล้วก็ใช้อะไรคะ ถังตักผง เวลากวาดกวาดออกไปได้ไหมคะ ไม่ได้ต้องกวาดเข้ามาลูกรวมผงให้เป็นกองนะคะ แล้วก็ตักผงกวาดผงใส่ถังตักผงนะคะ แล้วก็เอาไปทิ้งในถังขยะนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาถูบ้าน เวลาที่เราถูบ้านเด็กๆคะเอาผ้าไม้ถูพื้นเนี่ย เอาไม้ถูบ้านเนี่ยไปจุ่มน้ำแล้วก็มาถูเลย ถูเลย จับไม้ถูเลย ได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าผ้ามันจะมีความเปียกเยอะ ถ้าเกิดว่าถูไปที่พื้นเนี่ย แล้วพื้นก็จะแห้งยากนะคะ ใครเดินไปเดินมาอาจจะลื่นล้มได้ ให้เด็กๆ ถ้าเกิดว่าผ้าเป็นผ้าที่มันเปียกๆอยู่เด็กๆใช้มือบิดหน่อยลูก ใช้มือบิดนะคะ ให้ให้มันหมาดๆพอ ถูไปจะได้สะอาด แล้วก็แป๊บเดียวก็แห้ง แต่เดี๋ยวนี้นะคะ ก็จะมีเป็นถังที่ว่าสามารถรีดน้ำในตัว แบบนั้นก็ใช้ได้เด็กๆก็มาช่วยถู ถูตามซอกตามมุมด้วยนะคะ จะได้ไม่มีฝุ่นจับนะคะ เด็กๆ เด็กๆทำได้ไหมคะ ง่ายๆแบบนี้เอง แค่กวาดบ้านถูบ้านทำอะไรได้อีกคะ ล้างจานได้ไหมคะ ได้นะคะ เด็กโตแล้ว สามขวบแล้ว เด็กๆสามารถล้างจานเองได้ แต่ต้องทำด้วยความระมัดระวังที่สุดเลย เพราะว่าถ้าบ้านบางคนเป็นจานกระเบื้อง จานเด็กๆอาจจะแตกได้ เด็กต้องจับแก้วให้ดีๆ ล้างน้ำยาแต่พอสมควร แล้วล้างน้ำเปล่าให้สะอาดนะคะ ทำอะไรได้อีกคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่รดน้ำต้นไม้ค่ะ รดน้ำต้นไม้ได้ไหมคะ ง่ายมากเลยนะคะ บางคนมีสายยางฉีดน้ำ เด็กๆก็ฉีดน้ำรดน้ำต้นไม้ให้ชุ่มฉ่ำต้นไม้จะได้เจริญเติบโต หรือว่าบางทีก็เป็นยังไงคะ มีบัวรดน้ำ เด็กๆก็เอาน้ำใส่บัวรดน้ำแล้วเด็กก็ไปรดน้ำผัก รดน้ำต้นไม้ดอกไม้ของเรานะคะ หรือช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างรถได้ไหมคะ ได้ค่ะ เยี่ยมเลย ช่วยแบ่งเบาคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่เหนื่อยๆมา ก็มีเด็กๆมาช่วยงาน หรือวิธีง่ายๆเลยค่ะเด็กๆ ที่เราจะสามารถทำให้คุณพ่อคุณแม่ ชื่นใจนะคะ เช่น คุณพ่อคุณแม่กลับมา เทน้ำใส่แก้วเอาให้คุณพ่อคุณแม่ดื่ม แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยงานคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ชื่นใจ หรืออีกอย่างหนึ่ง เด็กๆสามารถทำได้ง่ายมากๆ เล่นของเล่นแล้วก็เก็บค่ะ นะคะ ไม่ให้เป็นภาระของคุณพ่อคุณแม่ เด็กๆเล่นเสร็จแล้วคุณพ่อคุณแม่ต้องมาตามเก็บไม่เอานะคะ เด็กๆเล่นเสร็จแล้วเก็บของตัวเอง แค่นี้ก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้เยอะเลยค่ะ อ่ะเด็กๆคะ คุณครูกิฟต์สอนเด็กๆไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมทบทวนสิ่งที่คุณครูสอนด้วยนะคะ อ่าสำหรับวันนี้ค่ะ คุณครูกิฟต์ขอจบการสอนได้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ